ถ้าคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวเนี่ยเป็นคนที่พลังงานลบแล้วก็อยู่ด้วยกันมา 31 ปีแล้วอ่ะคงไม่สามารถที่จะแบบแยกออกจากกันได้แล้วแหละนะครับทำอย่างไรดีนะครับผมแนะนำให้ 2 ข้อครับ ในเมื่อเราอยู่ด้วยกันมาแล้ว เราคงไม่สามารถที่จะแยกกันได้แล้วใช่ไหมครับข้อที่1นะครับคือการจูนจิตตอนเช้าก่อน การจูนจิตตอนเช้าคือการที่เราบอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะไม่ยอมให้ใครหรือสถานการณ์ใดมาทำให้เรามีความสุขน้อยลง นี่คือการจูนจิตก่อนตอนเช้า เพราะถ้าเราตั้งหลักไว้แบบนี้ปุ๊บ คนที่มีพลังงานลบรอบข้างเนี่ยจะทำอะไรเราไม่ได้ ข้อที่2นะครับคือจำกัดการใช้เวลา เราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้เขาอารมณ์ดี เราเข้าไปอยู่ใกล้เขาพลังงานดี แต่ถ้าเราเริ่มแล้วว่าเขาอารมณ์ไม่ดี เราอย่าไปอยู่ใกล้เขา ดังนั้นเราต้องฉลาดที่จะเผชิญหน้ากับคนพลังงานลบที่อยู่รอบตัวเราครับ ส่วนใครก็ตามชอบการตอบคำถามสั้นๆแบบนี้ กด See First ไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดความรู้ดีจากผม แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ